กรมพัฒนาที่ดินจัดงานเปิดตัว พด.17 สารชีวภาพย่อยสลายตอซังพืช ลดการเผา ฟื้นฟูดิน รักษาสิ่งแวดล้อม ในวันที่ 8 กันยายน 2568 ณ สถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมี ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานเปิดงาน และนายอธิวัฒน์ สิทธิภิญญาพัฒน์ ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน เป็นผู้กล่าวรายงาน งานเปิดตัวครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยี และสร้างความเข้าใจในการใช้ พด.17 สารชีวภาพย่อยสลายตอซังพืช ให้กับหมอดินอาสา เกษตรกร ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้นกว่า 200 คน ผลิตภัณฑ์ พด.17 ถือเป็นนวัตกรรมชีวภาพชนิดใหม่ ที่กรมพัฒนาที่ดินใช้เวลาวิจัยและพัฒนานานกว่า 4 ปี จนได้สารชีวภาพที่มีประสิทธิภาพสูง ประกอบด้วยจุลินทรีย์และเอนไซม์ที่ช่วยเร่งการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวโพด ได้รวดเร็วภายใน 7 วัน พด.17 เป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญที่กรมพัฒนาที่ดินภูมิใจนำเสนอ เป็นนวัตกรรมที่ไม่เพียงแต่ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตและเวลาในการเตรียมแปลงเพาะปลูก แต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการเผาตอซัง และฟื้นฟูคุณภาพดินให้สมบูรณ์ยั่งยืน กรมพัฒนาที่ดินมุ่งมั่นเผยแพร่ และขยายผลการใช้ พด.17 สารชีวภาพย่อยสลายตอซังพืช ไปยังเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเผาตอซัง หันมาใช้วิธีการที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับแนวทาง งดเผาตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ พด.17 สารชีวภาพย่อยสลายตอซังพืช ได้ผ่านเพจเฟซบุ๊กกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน หรือโทร 025790679